ขอเรียนเชิญคุณระไมพันธ์นะครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเมย์จากเบอร์รี่ยูเกอร์นะคะส่วนงาน
ผม
Corporate Recruitment and Branding นะคะ
ครับผมต้องบอกว่าบริยูเกอร์นี้ก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเราเหมือนกันนะเข้ามา40กว่าครั้งแล้วนะฮะ
จาก เออนะครับ <laughs> ครับ
ค่ะ
วันนี้คุณละไมพันธ์นำตำแหน่งอะไรมาร่วม challenge กันครับ
จะเป็นในส่วนของตำแหน่งจัดซื้อนะคะ Procurement Officer นะคะแต่ตรงนี้จะมีความ
ครับ ครับ
specific นิดนึงตรงที่ว่าในส่วนของผู้สมัครท่านนี้เนี่ยจะต้องดูแลงานในส่วนของพวกสื่อต่างๆอะค่ะก็คือจะเป็นเกี่ยวกับ
ครับ
Digital Marketing แพลตฟอร์มต่างๆนะคะรวมถึงโซเชียลมีเดียนะคะที่จะต้องทำการ
ครับ
sourcing ด้วยอะค่ะ
เป็นงานจัดซื้อที่ดูแลด้านสื่อถูกไหมฮะ
อันนี้ ใช่ แล้วก็รวมไปถึงการจัดจ้างดารานักแสดงรวมถึงงาน production ต่างๆของการโฆษณาด้วยอะค่ะ
ครับ ครับ
โอเคเป็น sourcing จัดหาด้านสื่อด้านนักแสดงนะครับ
ครับผม ครับ
งั้นแนะนำเดี๋ยวชื่อตำแหน่งใส่ตรงตัวไปก่อนนะครับปกติชื่อที่ลงประกาศงานใช้เป็น
ครับ
procurement แบบนี้เลยหรือเปล่าครับ
ที่จริงแล้วตำแหน่งที่รับอะค่ะจะเป็น Procurement Executive
ครับ
ครับ
แต่ทีนี้ว่าเพื่อให้มันดู mass ขึ้นก็เลยใช้เป็น Officer ไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับนะ
ครับ
โอเคได้ครับทีนี้เดี๋ยวอาจจะใส่ชื่อเพิ่มเติม
ครับ
หน่อยนะครับเดี๋ยว keyword เราจะไปใส่พวกงานสื่องานดิจิตอลอยู่แล้วนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ชื่ออาจจะใส่เป็น procurement executive ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวใส่เพิ่มไปหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
คือหน้าที่งานเป็นงานด้านการจัดซื้อเลยล่ะแต่ว่าในกลุ่มเขาเรียกว่าที่ดูแลเนี่ยเป็นด้านสื่อด้านโซเชียลมีเดียอะไรอย่างนี้ด้วยไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะทั้ง Facebook TikTok หรือว่า Instagram เงี้ยค่ะทั้งหมดเลย
ชื่ออื่นๆข้างบนนี้เลือกเพิ่มได้ไหมครับที่เป็น merchandise เป็น purchasing supply chain
คิดว่า Purchasing น่าจะพอได้ค่ะ
Purchasing ได้นะครับ
โอเค
ค่ะ
ไปเพิ่มหน่อย
โอเคหน้าที่งานเป็นจัดซื้อทีนี้คำ keyword ละก็จะมาในเรื่องของคำสำคัญนะครับทั้งหลายของเราสื่อโฆษณาโซเชียลมีเดียนะครับ Instagram Facebook อย่างที่บอกมาเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ
มีคำอื่นเพิ่มเติมที่อยู่ในขอบข่ายหน้าที่งานไหมครับหรือว่าที่อยากเห็นในเรซูเม่ของ candidate ไหมครับ
การตลาดออนไลน์การตลาดดิจิทัลค่ะ
ได้หมดเลยนะการตลาดออนไลน์การตลาดดิจิทัลนะครับดิจิทัลไปด้วยก็ได้ครับ
ค่ะ
เพราะ candidate บางคนอาจจะเขียนไม่เหมือนกันนะฮะ
ครับ
online marketing ได้ค่ะ
ครับผม
ไม่ค่อยเจอบ่อยนะครับที่เป็นจัดซื้อด้านหาโซเชียลมีเดียด้านสื่อแบบนี้
ใช่ คือ <laughs> เพิ่งโพสต์ไปเมื่อวานบน JobTopGun ค่ะแต่ว่าก่อนหน้าเนี่ยลองเข้าไป
ครับ ครับ
search ดู
ครับ
เองอะนะคะโดยที่ยังไม่ได้โพสต์เนี่ยก็มีที่น่าสนใจอยู่หนึ่งเรซูเม่แต่ยังไม่ได้เข้าไปดูลึกมากอะนะคะ
ครับ อ๋อ
คิดว่ามันค่อนข้างที่จะ challenge นิดนึงนะคะ
ครับ
ถ้าในตลาดเนี่ยมันจะมีอีกชื่อหนึ่งที่เป็น Media Buyer แบบนี้ได้
Buyer ได้ไหมครับ
อืมลองดูก็ได้ค่ะ
คือ งั้นเดี๋ยวลองเพิ่มไปหน่อยเป็น
ที่ตำแหน่ง
Media Buyer ดูนะ
ครับ ตรงตัวเลยนะ Media Buyer
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นสายพวก procurement purchase มันจะเป็นสินค้าเป็นวัสดุเป็นอะไร
อืมอืมอืมค่ะ
ครับ
แบบนั้นเป็นของ
ครับ
อ๋อน่าจะแบบได้ตรงกว่าเนาะค่ะ
ได้
ก็เดี๋ยวลองใส่ทั้งสองชื่อไปเนี่ยแหละครับเดี๋ยวลองดู
ครับ ครับงั้น keyword เบื้องต้นประมาณนี้นะฮะงั้นโฟกัสไปที่
ค่ะ
Media Buyer ก่อนในชื่อตำแหน่งนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเปลี่ยนชื่อจาก procurement จะตรงความต้องการมากขึ้นหรือเปล่าท่านแรกขึ้นมานะครับเป็น Digital Media Buyer แบบนี้นะครับ
ครับ ครับ 400 กว่าเรซูเม่
กับคำค้นหา Facebook Instagram นะครับ
ครับ
อืมอืม
ประมาณนี้ลองดูด้านล่างสักหนึ่งท่านครับ Media Buyer เหมือนกันนะครับเป็นธุรกิจทางด้านนี้เลยฮะสื่อบันเทิงโฆษณา
นะครับ เนี่ยครับ
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ keyword
วางแผน วางแผนจัดซื้อสื่อ
อ๋อ
ครับ
แบบนี้เลยครับ
ครับ
แบบนี้ตรงขึ้นไหมครับ
ค่ะตรงขึ้นเยอะเลยค่ะ
แบบนี้
โอ้อันนี้เป็นแบบว่าเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะเปลี่ยนชื่อตำแหน่งนะครับ
ค่ะก็คือจะใช้เป็น Media Buyer เนอะ
Media Buyer ใช่ก็จะเจอเมื่อสักครู่นี้ประมาณ
ค่ะ
400 กว่าเรซูเม่ครับแล้วก็ชื่อตำแหน่ง
ครับ
อืม
ค่อนข้างตรงและ scope ไปในหน้าที่งานที่เป็นสื่อทางด้านโซเชียลแล้วก็ทางด้านระบบออนไลน์ด้วย
ค่ะ
ถ้าคุณสมบัติประมาณนี้ถือว่าน่าจะใช่กลุ่มที่กำลังมองหาไหมครับ
ก็ scope ลงมาได้เยอะเลยค่ะ
ค่อน
งั้น
ข้างชัดขึ้นหรือว่าต้องการกรองตัวไหนเพิ่มเติมไหมครับ
เงินเดือนหรือว่าพื้นที่หรือภาษานะครับถ้าอยากกรองเพิ่มก็เดี๋ยวจะมีตัวเลือกให้กรองเพิ่มได้นะครับมีอะไรที่เราอยากจะเจาะไปอีกหน่อยไหมครับ
ครับ
ถ้าเป็นตัวประสบการณ์นะคะ
ได้ครับ
ประสบการณ์
ค่ะ
เอาสัก
จะขอเป็นสัก2 ถึง 5 ปีอะค่ะ
อ๋ออยู่ในช่วงขั้นต่ำ2 ปีขึ้นไปนะฮะ
เดี๋ยวเราล็อกเอาไว้ขั้นต่ำ2 ปี
ค่ะ
ครับผมกำหนดช่วงอายุไหมครับอาจจะได้อีก step หนึ่ง
ก็ถึงสักประมาณ35ก็ได้ค่ะ
35
ได้ถึง 35
ไม่เกิน 35 ประสบการณ์2ปีขึ้นไปอายุไม่เกิน35อันนี้ก็จะช่วยได้ละนะครับจาก400กว่าเรซูเม่จำนวนก็จะลดลงมาหน่อยนะเนื่องจากฐานอายุนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ อืม
ก็119เรซูเม่ก็ยังไม่น้อยนะ digital media buyer ท่านแรกยังอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับ
media buyer นะฮะท่านที่2อยู่ในช่วงอายุอยู่ในช่วงปีประสบการณ์ที่ต้องการนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ทางด้านงานมัลติมีเดียทั้งหลายในระบบทั้งหลายตามที่กำหนดด้วยตาม
อืม
keyword นะฮะ
ค่ะ
ถ้าประมาณนี้ถือว่าชัดขึ้นไหมครับ
ชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ
งั้นอาจจะเอา
งั้นแปลว่าตำแหน่ง
ค่ะ
เทคนิคไปได้
นี้บิดแค่ชื่อตำแหน่งเองครับเดี๋ยวลอง
ใช่ฮะ
อืม
ตอนนี้โพสต์ job ไปแล้วด้วยใช่ไหมครับเดี๋ยวลองกลับไปเปลี่ยนชื่อจาก procurement เป็น media buyer แบบนี้ดูน่าจะยิงไปตรงกลุ่มมาก
อ่า ก็คือเปลี่ยนจากชื่อตำแหน่งเป็น Media Buyer ไปเลย
เป็นแบบ
ใช่
ใช่
ครับก็จะได้ชัดเจนมากขึ้น
ค่ะ
นะครับงั้นก็เป็นกำลังใจให้คุณรมัยพันธ์นะครับแล้วก็หาคนตำแหน่งงานนี้ให้ได้เร็วๆนะครับ
ครับ
ได้ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อันนี้น่าสนใจมากพี่บอลเพราะว่าบางทีเราติดว่าเอ๊ะบางทีใบสมัครเข้ามาไม่ตรงเลยบางทีจุดเล็กๆเลยครับติดแค่ชื่อตำแหน่งเท่านั้นเองกลายเป็นว่าถ้าเกิดเราใส่ชื่อที่อาจจะกว้างเกินไปหรือว่าไม่ตรงจุด
ครับ ใช่ ปลดล็อกเลย
ระบบมันก็จะยิงไปไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายนะครับใครที่ถ้าเกิดติดตำแหน่งไหนอยู่ก็ลองมา
ครับ
challenge แบบนี้ได้นะครับเผื่อจะได้เทคนิคใหม่ๆนะครับเผื่อจะได้ทราบปัญหาด้วยว่าเอ๊ะเปลี่ยนเป็นอะไรดีนะครับ
ใช่ ครับ